จริงๆก็เปิดไฟครับเอาแสงช่วยด้วยส่วนหนึ่ง <laughs> เลยครับดูดกลืนแสงดีเลยสวัสดีครับก็นะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษครับหายหน้าหายตากันไปนานมากจริงๆเรามีถ่ายตลอดนะครับแต่ว่าเราตัดไม่ทันนะครับ <laughs> สารภาพตามตรงนะครับส่วนหนึ่งเนาะนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ติดปัญหาเรื่องส่งเรื่องแสงอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษครับของรายการ The Charisma ไม่รู้ลืมหน้ากันไปหรือยังครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้โอกาสพิเศษมากๆครับเนื่องจากแบรนด์ของเราเนี่ยที่เป็น แบรนด์สปอนเซอร์หลักนะครับอิคิเมนรองพื้นสำหรับผู้ชายเนี่ยวันนี้เขามาเป็นผู้สนับสนุนซีรีส์ครับรักนาย My Life แล้วว่าในซีรีส์ก็มีตัวท็อปๆเยอะนะครับทั้งอินฟลูเอนเซอร์ทั้งดารานักแสดงนะครับ ได้โอกาสดีมากวันนี้ก็เลยขอเขาว่าเฮ้ยไหนๆวันนี้เป็นวันที่เขาเซ็นสัญญากันเราก็เลยบอกแล้วเขามีเวิร์กช็อปด้วยขอแอบมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะรวมถึงเรื่องของการเซ็นสัญญาแอบสัมภาษณ์นักแสดงแอบสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์อะไรทุกอย่างจะฉกพยายามฉกมาให้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษเลยจริงๆนะครับตอนนี้ผมถึงที่สถานที่ที่เป็นสตูดิโอสำหรับที่น้องเขามาเวิร์กช็อปกันละเราก็ ตอนนี้ครับกำลังรอทีมงานอยู่แต่ว่าจริงๆทีมงานครบแล้วไม่ใช่รอทีมงานเขารอผมอยู่ <laughs> จริงๆเขารอผมอยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ดูความพร้อมตัวเองในรถนิดนึงนะเพราะว่านานๆออกสื่อทีนึงนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับทั้งหมดรวมถึงการคุยงานแล้วก็แอบเก็บพวกภาพนักแสดงไปด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเนาะไปเนาะโอเคทั้งนั้นนะครับ ครับ โอเคนะครับไม่กล้าเสียงดังหรอก <laughs> เดี๋ยวเขาด่าเอา โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับตอนนี้หลังจากทรายสัญญาไปเนี่ยเราอยู่กับพี่เทนนะครับพี่เทนเนี่ยเป็นผู้จัด
ครับ
เนาะผู้จัดของซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride นะครับอยากรู้ว่าอะไรยังไงบ้างเลยก็ฟังพี่เทนครับเพราะว่าเป็นคนที่ insight สุดในทุกๆเรื่องนะครับ
สวัสดีครับ ผมเทนทวีศักดิ์นะครับเป็นผู้จัดซีรีส์รักนาย My Ride นะครับก็เรื่องนี้นะครับก็นอกจากเป็นผู้จัดแล้วนะครับก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องราวของความรักสองชนชั้นเลยครับที่ไม่คิดว่าจะ มาลงเอยด้วยกันได้ระหว่างวินมอเตอร์ไซค์นะครับกับ หมอนะครับที่บังเอิญได้มาเจอกันได้มารู้จักกันแล้วก็ในเรื่องถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนคลับนิยายอยู่นะครับก็จะ อาจจะ พอจะรู้นะครับพล็อตเรื่องคร่าวๆบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องฝากนะครับทุกคนเลยนะที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับสำหรับเวอร์ชันซีรีส์
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คพงศกรวงเพียรครับ รับบทเป็นหมอกในซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride ครับผม ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่หมอกเป็นวินมอเตอร์ไซค์มันก็จะเป็นสไตล์แบบร่าเริงแจ่มใสอะไรเงี้ยครับ energy ก็เยอะหน่อยก็ ตัวผมจริงก็เป็นคนที่แบบร่าเริงแจ่มใสอยู่แล้วครับ พยายาม ทำให้ทุกคนมีความสุขตัวหมอกก็จะเป็นสไตล์นี้ก็เลยไม่ค่อย แตกต่างเท่าไหร่ครับผมก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับ เรื่อง character เท่าไหร่ครับ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride ด้วยนะครับผม นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนี่ยตั้งใจกันมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ยังรอคอยกันอยู่นะครับ ยังไงก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผม
รับบทเป็นหมอตะวันครับผมก็หมอตะวันจะมีความแบบ เขาเรียกว่าเป็นคน อ่อนต่อโลกเป็นคนแบบว่าเหมือนเด็กน้อยครับผมก็จะมีความแตกต่างอยู่พอสมควรตรงที่ว่าเขาจะดูเหมือนแบบทุกอย่างจะเป็นแบบโลกเป็นสีชมพูไปหมดเลยอะไรแบบนี้ครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่ารักดีแล้วผมก็อยากจะเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับที่ใครที่เคยอ่านหนังสือหรือว่าใครที่ รอติดตามชมเรื่องนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ให้อดใจรอสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการเวิร์กช็อปในเรื่องของการอ่านบทแล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆนักแสดงทุกคนก็ ทุกคนตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยฮะรักนาย My Ride ครับ
เมื่อกี้นี้น้องเขาไปเก็บภาพบรรยากาศอะไรเรียบร้อยแล้วนี่กลับมาคุยกันระหว่างรอเพราะว่าตอนนี้น้องนักแสดงสองคนที่เป็นพระเอกกับนายเอกเขาเวิร์กช็อปกันอยู่ครับพี่ก็มีหน้าที่นั่งแล้วก็คุยขิงคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆกับ CEO อีกท่านหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เลยมาแนะนำให้อีกคนหนึ่งที่รู้จักในทีมงานเราดีกว่าคนนี้นะครับหลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับในนามอีริกรูนเจ้าของเพจรูนแมกกาซีนเป็น CEO คือภาพถ่ายของแบรนด์อิคิเมนนะครับทั้งหมดที่เป็นสปอนเซอร์เราเนี่ยมาจากคนนี้เลยนะครับรูปถ่ายมันมี signature เนี่ยซูมกลับไปเนี่ยคนนี้นะครับ
สวัสดีครับอิลิกรูนครับเจ้าของเพจรูนแมกกาซีนไทยแลนด์ครับผมวันนี้ก็มาเก็บภาพนิ่งนะครับที่กองถ่ายของรักนาย My Life มาเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมนะครับแล้วก็เก็บภาพนักแสดงต่างๆ
เวลาคุณเลือกเด็กมาถ่ายอ่ะคุณเลือกจากอะไร
<laughs> ก็ต้องเอาที่หน้าดีไหมเอาไม่ใช่แล้วก็เรื่องจากแบบว่า Character ด้วยหน้าตาด้วยส่วนมันก็ส่วนมากก็ต้องหน้าตาด้วยแหละแบบเหมือนให้มันเข้ากับธีมที่เราจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ขายของไหมครับไหนๆละเดี๋ยวจะไปลงเพจด้วยมีของอะไรขายบ้างช่วงนี้
ฝากเพจแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานดีต่อไปที่เพจรุนแมกกาซีนไทยแลนด์นะครับ
ฝากสปอนเซอร์ด้วย
แล้วก็ฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับ EKMen Thailand นะครับผมรองพื้นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โลกระดับโลก
<laughs> เอาละโลก
จักรวาลไปเลย
จักรวาลแล้วนะครับผมเนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะครับฝากซีรีส์นะครับช่วงนี้ก็เรื่องนี้กำลังถ่ายทำอยู่เลยนะครับรักนาย My Ride นะครับผมก็ สำหรับเรื่องนี้จะเป็นแนว comedy เนาะก็ยังไงอย่าลืมนะครับเร็วๆนี้เจอกันแน่นอน
ไม่กลืนไปเลยอ่ะเหมือนไม่ได้ทำเลย อย่างที่ลองตามดูนะครับ หรือว่าแบบเออเลยอ่ะ นั่นเลย ความเกรงนะ ความกลืนเหมือนไม่ได้ทำจริง พอดูแล้ว มันแห้งไวมากเลย เออมันทำมาเพื่อผู้ชายจริงๆคือเหมือนไม่ได้ทาเลยอ่ะ
ก็วันนี้นะครับพาไปดูครบหมดแล้วนะครับบรรยากาศ1วันทั้งตอน workshop นะน้องกินข้าวไม่ใช่ให้แอบไปถ่ายตอนน้องกินข้าวเนาะแล้วก็มีแบบเบื้องหลังช่างภาพอะไรเราแนะนำหมดนะครับจริงๆวันนี้มีผู้กำกับมาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เรื่องภายในของทีมงานเขาสำหรับในนาม The Charisma นะครับรายการเนาะโดยที่เรามีสปอนเซอร์หลักเป็นอิคิเมนรองพื้นจากผู้ชายนะครับอิคิเมนเราจะไปอยู่ในซีนไหนของซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากฝากให้นะครับแฟนๆของซีรีส์เรื่องรักนาย My Ride ติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ให้เราขอบคุณแบบ ขอบคุณเลยอะ เออ
ทีมงานของเรามาด้วยยัง